สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนพุทธประวัติกันนะครับ อ่าพุทธประวัติเนี่ยเป็นเป็นประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ ศาสนาพุทธนะครับอ่า ไปฟังกันเลยครับ ท่านพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับ ก็เกิดในสวนลุมพินีวันนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งตั้งชื่อพระชื่อนะครับ พระนามเดิมนะว่าเจ้าชายสิทธัตถะ อ่าเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ตอนนี้ได้ชื่อเป็นชื่อแรกๆแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยซึ่งมันซึ่งมันแปลว่าเนี่ย แปลว่าผู้ทำอะไรแล้วก็สำเร็จทุกอย่างนะครับ โอ้โห ชื่อที่ดีจริงๆเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่าเขาเชิญพราหมณ์ มันทำนายพราหมณ์ก็ชาวก็เป็นชาวบ้านปกติแล้ว แล้วทีนี้เขาก็ทำนายเรื่องเดียวหมดว่าท่านเนี่ยจะจะจะออกบวชแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ แล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยก็อยากไม่อยากให้ให้ให้ท่านไปบวชเขาก็มีการสร้างพระราชวังใหญ่โตมีความสวยงามแบบโอ้โหอลังการแบบแบบใช้เส้นทางทางอะไรอะไรแล้วก็ได้มี แล้วก็ได้มีพระแล้วก็ได้มีพระนางยโสธรานะมาแต่งงานกับท่านนะครับ หรือว่าอภิเษกสมรสกับท่านนะครับ แล้วก็มีลูกนะชื่อว่าลาหุนนะครับอ่า พอได้ลาหุนแล้วนะครับ ก็ท่านก็ได้ออกไปนะครับ ก็ได้เดินแบบไปออกนอกพระราชวังทรงไปเห็นเทวทูตสี่เทวทูตสี่ก็คือคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็นักบวชซึ่งนักบวชก็ก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับหลังจากนั้นท่านก็เกิดทุกข์อยากจะหนีทุกข์คืออยากจะหนีแบบ นะครับอยากจะหนีทุกไปเลยนะครับ ก็แบบ ท่านก็เลยตัดสินใจออกผนวชนะหรือว่าออกบวชนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ทรงทรมานตัวเองเพื่อที่จะให้มันแบบทุกข์นะเพราะมันเป็นเพราะช่วงนั้นอ่ะมันเป็นของมันเป็นแบบ มันเป็นแบบความเชื่อไงท่านแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยท่านก็ต้องแบบ มันทำให้ทำสำเร็จใช่ไหมท่านก็มาทำแบบ สุดท้ายท่านก็แบบ มาทำการแบบนั่งสมาธิมาทำการเหมือนกับว่า แล้วก็ใช้ปัญญาของท่านเนี่ยตรัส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 รู้ ตรัสรู้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกเทศไปเรื่อยๆนะออกเทศไปเรื่อยๆ นะครับก็ ก็ คือออกเทศไปเรื่อยๆออกเทศนะครับ แล้วก็ได้ปรินิพพานลงนะครับ ปรินิพพานคือตายนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จบนะครับ ซึ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ย คนบางคนอาจจะคิดว่าคือเด็กๆส่วนใหญ่อะบางคนอาจจะคิดว่าพระพุทธเจ้าเป็นของไทยนะแต่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าที่อยู่ที่อินเดียนะครับ ก็อยากจะฝากถึงคนไทยทุกคนด้วยนะครับว่า ว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีมาไกลมีมาอย่างยาวนานนะครับ ก็อยากจะให้ปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ